สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับ Wee Fishing อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อากาศดีมากนะ ช่วงนี้จริงๆหนาวมากแล้วนะครับ บางบางคืนก็ติดลบหกลบเจ็ดบ้าง แต่วันนี้ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณแปด เก้า สิบนะครับ ประมาณนั้นตอนเที่ยงตอนกลางวันเนาะ แล้วก็วันนี้มาที่เราเห็นสะพานเขียวเราก็น่าจะเดาออกนะครับ นี่คือหมายปลาดาบหมายมหาชนกุนซันนะครับผม ทุกปีนะปีที่แล้วนะครับ ปลาจะขึ้นมาเร็วกว่านี้นะครับ ประมาณเดือนกันยาตุลานะครับ เดือนสิบเอ็ดพฤศจิกนะครับ ปลาจะขึ้นมา แล้วก็เราตกจนโอ้โหเบื่อมากแล้วนะครับจะทุกปีนะถ้าปีที่แล้ว แต่ปีนี้ปลาขึ้นมาช้ามากนะครับ ปีนี้ปลาขึ้นมาช้ามากเพิ่งขึ้นมาอาทิตย์ที่แล้วเองนะครับ วันนี้
Okay.
ประมาณวันที่สี่วันที่ห้านะครับ เห็นนานะในเพจนะครับ เจ้าถิ่นที่อยู่แถวนี้เขามาตกกันแล้วก็ได้ตัว ห้าหก โลไปแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เลยมาลองดูนะวันนี้มาลองดูไม่แน่ใจว่าจะกัดไหมจะได้ไหมนะครับ แต่ก็เห็นนานะเขาได้แล้วก็คันไม้คันมือนะครับ ผมก็เลยมาลองดู โอเคอ่ากับช่อง Wee Fishing นะครับ ฝากนะนะกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจกัน เราไปลองดูกันวันนี้จะได้กี่ตัว ได้ตัวไหมหรือจะแห้วลองดูกันครับ ไม้แรกมีกระตุกนิดหน่อยนะทุกคน รู้สึกตึกๆอยู่นะ ไม้ที่สองสู้ต่อ
ตัวใหญ่ไหม โอ้โห ตัวใหญ่เท่าไหร่แต่ก็โอเคอยู่
มาแล้วฮะ ตัวแรกของวันนี้ ตัวแรกของวันนี้ฮะ โดยพี่ชายใหญ่คนโตของเราอาโดซอโอ้โห
มาแล้วนะครับตัวแรก ตัวแรกครับตัวแรก
อ่า
เดี๋ยวให้ดูอ่ะ โอ้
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 ตัวใหญ่มากโอ้โห สุดยอดฮะ
โอเคครับตัวแรกนะครับได้แล้ว พี่วี
ตัวสักกี่กิโลพี่ กี่กิโล ประมาณกี่กิโลพี่ ประมาณประมาณ ดูพี่ทอยนะครับ จัดแล้วนะครับตอนนี้ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วพี่ทอยเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว งัดแล้วเว้ย งัดแล้วเว้ยพี่ทอย อ่าดันมาทางนี้ดึงมาทางนี้อืมนั่นแหละ ดึงมาทางนี้อือ ดูนะทุกคนโอ้ยเข้าไปแล้วเว้ย เข้าไปแล้วเว้ย ดึงมาครับดึงมา ดึงมา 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 นี่ง่าย เยี่ยมเลย เขาท่าเขาท่า
ขอบคุณครับผม
อืม เอาจัดเลยนะ
ไปใส่ตะกร้าก่อนในละถุงปุ๋ยเมื่อกี้ ถุงปุ๋ยเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
นี่นี่อยู่นี่ อืม
เอาไว้ก่อน
โดนแล้วครับทุกคน โดนแล้วนะครับ โอ้รู้สึกตัวใหญ่ด้วยนะ โดนแล้วนะครับ ตัวแรกมาแล้วเนอะ ขออย่าให้หลุด ขออย่าให้หลุดโอ้โหแน่นมาก แน่นปักปัก ปักปักปัก แน่นปักปัก เอาเรื่องอยู่นะทุกคน เอาเรื่องอยู่นะทุกคนตัวแรก โอ้ยฟังเสียงอย่าให้หลุด เจี๊ยบ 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 หวานเจี๊ยบ อืม เจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ทุกคน หวานเจี๊ยบ โอ้ อู้ หวานเจี๊ยบทุกคนหวานเจี๊ยบ ตัวแรกตัวแรกตัวแรก ของปีนี้ โอ้ไม่ธรรมดา สุดๆฮ่า อยู่ ขอดูนะครับ ตัวนี้กี่กิโล ตัวนี้สามโลนะครับสามโล ใช่ครับตัวนี้ประมาณสามโลนะครับ โอ้ ตัวแรกมาแล้วตัวแรกมาแล้ว โอเคนะครับทุกคน ตัวแรกของผมผ่านไปแล้ว ตัวแรกนะครับผ่านไปแล้วกับเหยื่อสปูนนะครับแต่ว่าสปูนก็โอเคนะครับพอใช้ได้อยู่นะครับผมกัดดีอยู่
Okay.
ลองดูครับเผื่อตัวที่สองนะครับจะมาครับ โอ้มองไม่เห็น นี่ฝูงลูกปลาดาบนะครับ เยอะมาก ฝูงใหญ่มากนะครับ ดู ฝูงใหญ่มากๆนะครับ ดู นี่คือลูกฝูงปลาดาบนะครับ ดู อันนี้เยอะมากนะครับ เยอะจริงๆ มันมาออกันอยู่นะครับหนีนกกาน้ำนะครับ ไม่ให้มันโดนกิน เยอะมากๆ นี่เป็นฝูงใหญ่นะครับฝูงใหญ่เลย ฝูงใหญ่มาก ข้างบนให้สองคนจัดการ
Okay.
นี่ทุกคน ดู อันนี้คือลูกปลาดาบนะครับ ฝูงเล็กนะครับ รุ่นเล็กรุ่นต่อไป รุ่นอนาคต ปลาดาบน้อย อยู่เป็นฝูงใหญ่มากนะครับ นี่ทุกคน ปลาดาบน้อยปลาดาบน้อย อันนี้ปล่อยคืนนะครับ ก่อนนิดเดียวเอง พี่ถ้อย ไอ้ลุงไอ้ลุงที่ให้ปลาเมื่อกี้กลับไปหรือยัง เรียบร้อยครับทุกคน โดนหนึ่งดอก โอ้โห โดนหนึ่งดอกนะครับ มันๆนะครับ เย็นๆแล้วเริ่มกัดดีนะทุกคนนะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ตัวเล็กๆรู้สึกได้เลยดึงมา แต่ยังไงก็โดนนะครับ นี่กำลังสวยเลยอุ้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 ย มุดมุดมุด มาแล้วเหรอ ปลากระบอกเหรอ มาแล้ว ถ้าไม่รีบดึงอ่ะมันจะมุดนะปลากระบอกอ่ะ เห็นนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่ แต่ก็พอมีตัว สนุกสนานเย่ ตัวที่สอง ตัวที่สองของผมตัวที่สอง หาตัวใหญ่ต่อไป ตัวที่สองมาแล้วตัวที่สองมาแล้วหาตัวที่สามนะครับ วันนี้ขอสักไซส์แปดโล ดูลีลาครับทุกคน ดูลีลาเขาซะก่อน ดูลีลาดูลีลา เห็นดึงเอาดึงเอานะครับคนนี้ นี่เป็นยังไงบ้างพี่ทอย
ครับผม วันนี้ภารกิจ
เป็นยังไงบ้าง
สนุกสนานมากฮะ
ได้กี่ตัวละ
เอ่อ น่าจะประมาณสิบได้มั้งฮะสิบตัว
โอ้
ถึงไหม
ไม่ธรรมดาเอาลุย
ได้อยู่ฮะได้อยู่ วันนี้สนุกมากฮะ
อืม
เป็นกิจกรรมที่ สามารถเติมความสุขให้ชีวิตได้ใน ระดับหนึ่งเลยทีเดียว Amazing! <laughs> มีความสุขครับผม happy
ดูเรื่อง
รู้เรื่องครับผม ของแท้ นะฮะลุยกันต่อ
ดูพี่ทอยของเรานะครับ งัดใหญ่เลย ดูซิว่าจะเอาอะไรขึ้นมา ยกแล้ว โชว์หน่อยพี่ทอยโชว์หน่อยจับปลาโชว์หน่อย
ยอดครับผม
เดี๋ยวเสียทอยวันนี้มันเลยนะครับ
ครับผม เฮ้ย อยากลงน้ำเหรอหนู เอาดิลงดิ ถ้าลงได้ก็ให้ลง มา แหวกวารีโอใหญ่อยู่ฮะ ใหญ่อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ จะบอกด้วย อย่าเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไซส์ปกตินี่ ไซส์ทั่วไป อืม สวยงามฮะสวยงาม ไซส์มาตรฐาน ได้อยู่ครับผม อืม สวย ไซส์กำลังงามฮะ แจ๋วครับผม เอาไว้ตรงนี้ก่อน
โอเคตอนนี้ค่ำมืดแล้วนะทุกคน ดูพี่ถอยต้องสองคนพี่
สามคนเลยอย่างเงี้ย
ดู
ตรงนี้มันที่ใหญ่ ที่มานี้ว่ะ
เอาไง
โอ้โหดูพี่อาส
เอาเอาไป
มันก็ไป
ดูปลาดูปลา
ยกไม่ขึ้น
โอเค เราจะ ลงไปเอาปลากันนะครับตอนนี้ ไปดูผลงานของเรากัน เอ้ย เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน นี่นี่คือผลงานของเรา
ยังไม่หมดยกไม่ขึ้น
ซูมได้ไหมพี่ทอยซูมได้อยู่นะ
เดี๋ยวฮะ
ซูมสามได้อยู่
โอเคฮะ
โอ้โหตัวนี้ใหญ่
โอ้โห มาเริ่มเทิม
หลายตัวอยู่เนาะ
หลายตัวอยู่
เยอะ
โอเคนะครับทุกคน วันนี้กับประดับดู โอ้
ครั้งแรก
ครั้งแรกของปีนี้นะครับได้เยอะอย่างนี้นะ
เยอะมากฮะ
เอาเรื่องอยู่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆ
ครับกับ Wee Fishing นะครับกับผม Wee Fishing กับ มิสเตอร์ทอยวันนี้เป็นยังไงมิสเตอร์ทอย
โอ้โหวันนี้กะว่าจะมากระชากใจสุดท้ายได้มากระชากปลาครับผมแล้วก็ได้อย่างที่เห็นนะฮะ
โอ้ ผลงานโอเคเนาะ
โอเคฮะ
พี่อสอได้เยอะไหม
โอ้วันนี้สุดๆเลย
สุดๆเลยนะครับ
<laughs> เหนื่อยมาก
ผมได้แค่สองตัวนะครับตีเหยื่อปลอม นอกนั้นก็ใช้ตะขอกระชากเอานะครับปลาเยอะอยู่นะปลาเยอะอยู่ ก็ปลาที่ได้นะครับเราก็จะเอาไปประกอบอาหารแล้วก็เอาไปแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับที่อยู่ใกล้ๆเคียงนะครับเพื่อนบ้านของเราเขาสั่งไว้เขาอยากกินปลานะครับ เพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถที่จะมาหาได้เรามีโอกาสมาเราก็หาไปแบ่งปันกันนะครับ ก็ฝากนะนะกดไลค์กดแชร์นะครับผม ช่อง Wee Fishing นะครับ Subscribe ด้วยนะโอเค วันนี้ผลงานเยี่ยมนะครับหมาย มหาชน
คู่สั้น
กุนซานนะครับมาลองดูได้บ๊ายบายทุกคน
ซาน
วู้ อ่า